สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Titar Karoon ยรัตน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อซีค่ะ อายุ 21 ปี ตอนนี้นะคะซีกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตค่ะ ชั้นปีที่ 3 คณะบัญชี เอกการบัญชีค่ะ สัดส่วนนะคะ 34 25 35 ค่ะ ส่วนสูงสูง 165 เซนติเมตรนะคะ น้ำหนักหนัก 50 กิโลกรัมค่ะ ส่วนใหญ่นะคะซีเป็นคนที่ง่ายๆค่ะ เข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะคะ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นค่ะ ชอบช่วยเหลือแล้วก็มีน้ำใจค่ะ และที่สำคัญนะคะซีเป็นคนที่ตรงต่อเวลาค่ะ ซีนะคะชอบร้องเพลงเป็นที่สุดเลยค่ะ วันนี้จะร้อง sample ให้หนึ่งเพลงนะคะ ชื่อเพลงรักไม่ต้องการเวลาค่ะ ลมหายใจเหมือนหยุดไปในห่วงนาทีนี้ถึงหัวใจ ลอยหลุดไปทันทีที่สบตาเธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ ได้พบเจอกับเธอ ก็รักเธอ ค่ะสำหรับผลงานนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นงานพริตตี้ค่ะ เกี่ยวกับงานพวก outdoor นะคะ งานออกภาคสนามแล้วก็โดนแดดนิดหน่อยค่ะ อย่างเช่น งานโออิชิค่ะ กานาเย่เพียวไลท์ งานในเครือของบริษัทบุญรอดค่ะ แล้วก็เป็นพริตตี้สนามกอล์ฟนะคะพริตตี้รถที่สนามแข่งที่คลอง 5 ค่ะ ส่วนการประกวดนะคะซีเคยผ่านเวทีการประกวดของ Miss Photo Hut ค่ะ เข้ารอบ 10 คนสุดท้ายค่ะสำหรับพี่ๆคนไหนที่ให้โอกาสซีนะคะซีก็อยากจะร่วมงานกับพวกพี่ๆค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณด้วยค่ะ